เขาเพิ่งรู้ว่า มันไปกับไอ้ นกเนาะ
อืม
แมนความเธอว่าถูกต้องถูกต้อง
ดีตรงนี้
มีบอกเป็นด่างอะไรของเขานี่แหละค่ะ แต่รู้แต่ว่าปรับสภาพน้ำแล้วดีขึ้นปลาก็หายใจ สะดวกขึ้นนะคะนี่ค่ะวิธีการน้ำเข้าไปน้ำมันจะละลายเร็ว แล้วนี่ก็เป็นฝุ่นกระจายนะนี่ค่ะ นี่นะคะนี่ค่ะ ดีมากเลยนะคะ <laughs> รู้สึกดีใจจังประสบผลสำเร็จไปแล้ว เอาคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ผสมน้ำนะคะทีนี้ กระบวนการของเราผสมน้ำแล้วก็สาดลงไปเลยเพราะว่าตั้งแต่เอามารวมกันก็เป็นประมาณ เดือนหนึ่งเต็ม นะ เมื่อเช้านี้
ก็มีกินหอนมีแต่ก้าว
แม่นบอฉันว่าอยู่ว่ามันไป <laughs> ก็มา
เออใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเราจะบำบัดน้ำเมื่อเช้านี้
ก็มีกินหอนมีแต่ก้าว
แม่นบอฉันว่าอยู่ว่ามันไป <laughs> จริงๆสาดทั้งไอ้ ไม่ต้องผสมน้ำก็ได้ แต่เราบอกว่า ดูบางจาก YouTube บางท่านก็บอกว่า ถ้าผสมมุมนู้นกันนะคะ นี่คือบ้านเราแสนสุดใจแล้วก็ ต้นว่าใหญ่ แถมเราก็ไม่ได้ใส่หมวกใส่แมสอีก นี่คือสกายค่ะ เราจะถอยทับเข้าบ้าน เรามาชมบ่อใหญ่กันดีกว่า นี่ในบ้านของเราเขาไม่ได้ยินเธอกันสิ พรุ่งนี้เรียบร้อยเลยรายงาน นี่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 
นี่ก็มีกี่ดอก
มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าอะไร
โซโล่
บ่ค่อยได้อยู่บ้านให้อาหารมาเธอแล้วเสร็จแล้วก็ไปเอาเอ็มมาใส่อีกสัก2คู่เด้อ เนิ่น ไม่ไหวไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวค่ะถอยทับก่อน จะไปยืนอยู่ตรงมุมดูวันอังคารวันจันทร์เธอจะซื้ออาหารมาเธอก็ มาลงอีกกระสอบหนึ่ง รอดูนะคะ วันอังคารวันจันทร์เธอจะซื้ออาหารมาเธอก็ มาลงอีกกระสอบหนึ่ง รอดูนะคะ หรือจะลงสัก3 อันวะมืด ลงสัก3 กระสอบแล้วทิ้งไว้กระสอบหนึ่ง วันจันทร์ค่อยมาลงอีกกระสอบนึง บายค่ะให้ปูนขาว เพื่อปรับสภาพน้ำก่อน
มันก็ได้กินนี่เองได้เนาะ
เกษตรกรไม่ได้อยู่นิ่งนะคะเลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็ต้อง ไม่ใช่แต่เลี้ยงอย่างเดียวให้อาหารอย่างเดียวก็ต้องบำบัดน้ำไปด้วย เพราะว่าตั้งแต่เอามารวมกันก็เป็นประมาณ เดือนหนึ่งเต็ม เป็นด่างอะไรของเขานี่แหละค่ะ แต่รู้แต่ว่าปรับสภาพน้ำแล้วดีขึ้นปลาก็หายใจ สะดวกขึ้นนะคะนี่ค่ะวิธีการน้ำเข้าไปจะให้ปูนขาว เพื่อปรับสภาพน้ำก่อน
ได้กินไม่แห้งได้เนาะ
ดีมากสกายบอกว่าลุงมืดต้องรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีเพราะว่าไม่มีใคร มาจับปลาเลี้ยงปลาช่วยแม่ ดีมากสกายบอกว่าลุงมืดต้องรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีเพราะว่าไม่มีใคร มาจับปลาเลี้ยงปลาช่วยแม่ วันนี้อยู่แล้วสันกะเลาะหล่องอยู่สันก็ไม่ได้แม่นว่าสิอยู่บ้านตลอดเวลาได้เธอฉันก็ไปไปมาเสาร์อาทิตย์ฉันก็ไปหายายเพิ่งมานี่แหละ แล้วเธอดีมากสกายบอกว่าลุงมืดต้องรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีเพราะว่าไม่มีใคร มาจับปลาเลี้ยงปลาช่วยแม่
น้อย
เธอว่าจะได้ขายเดือนใดละป้าคอยหิวข้าว อดทนจ้าคุณค่ะ
หัวนี่ลงซะก่อน
อดทนก่อนไม่ได้จบเป็นด่างอะไรของเขานี่แหละค่ะ แต่รู้แต่ว่าปรับสภาพน้ำแล้วดีขึ้นปลาก็หายใจ สะดวกขึ้นนะคะนี่ค่ะวิธีการน้ำเข้าไป อยู่มุมนี้ดีกว่า โอ้ยมือเธอคือผมมาตัดหญ้าให้ฉันนะคะคุณคะ นู่นตัดหญ้าให้หน่อยเด้อ ถ้ามีเชื้อโรคก็มี EM แล้วก็ อยู่มุมนี้ดีกว่า โอ้ยมือเธอคือผมมาตัดหญ้าให้ฉันนะคะคุณคะ นู่นตัดหญ้าให้หน่อยเด้อ น้ำมันจะละลายเร็ว แล้วนี่ก็เป็นฝุ่นกระจายนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่
นี่ก็มีดีเนาะ
มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าอะไร บ่ค่อยได้อยู่บ้านให้อาหารมันเขาเพิ่งรู้ว่า มันไปกับไอ้ นกเนาะ แมนความเธอว่าถูกต้องถูกต้อง
คือตัวใหญ่กว่านี้
มีบ่ ตัวใหญ่มีบ่เธอ
นี่
มีเนาะแต่วันนี้บำบัดน้ำก่อน
ตัวน้อยก็มี
พรุ่งนี้ค่อยให้อาหารเขาไม่ได้ยินเธอก็สิ พรุ่งนี้เรียบร้อยเลยรายงาน เราก็จะสกปรกนิดนึง นี่ อะไรอีกคะ นี่ไงคะดีไหมคะดีมากเลยค่ะ อีกสักนิดนึงก็ลืมเปิดปั๊มน้ำนะเธอ ปั๊มน้ำให้ปลาก็ไม่เป็นไรหรอก มันมาก็ช้ำแล้วแต่ละมือ นี่ค่ะ ออกแดดไม่ได้นะคะเรายังไม่ได้ใส่เสื้อผ้ายังไม่ใส่แมสนี่เทลงแล้วก็ หรือจะลงสัก3 อันวะมืด ลงสัก3 กระสอบแล้วทิ้งไว้กระสอบหนึ่ง วันจันทร์ค่อยมาลงอีกกระสอบอยู่มุมนี้ดีกว่า โอ้ยมืดเธอคือผมมาตัดหญ้าให้ฉันนะคะคุณคะ นู่นตัดหญ้าให้หน่อยเด้อ เป็นด่างอะไรของเขานี่แหละค่ะ แต่รู้แต่ว่าปรับสภาพน้ำแล้วดีขึ้นปลาก็หายใจ สะดวกขึ้นนะคะนี่ค่ะวิธีการน้ำเข้าไป
น้อย
เธอว่าจะได้ขายเดือนใดละป้าคอยหิวข้าว อดทนจ้าคุณค่ะ
ลงซะก่อน
อดทนก่อนวันนี้ดีมากสกายบอกว่าลุงมืดต้องรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีเพราะว่าไม่มีใคร มาจับปลาเลี้ยงปลาช่วยแม่ จริงๆสาดทั้งไอ้ ไม่ต้องผสมน้ำก็ได้ แต่เราบอกว่า ดูบางจาก YouTube บางท่านก็บอกว่า ถ้าผสม บายค่ะเขาเพิ่งรู้ว่า มันไปกับไอ้ นกเนาะ แมนความเธอว่าถูกต้องถูกต้อง นี่บ่ มืดเอาไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าได้ไหมล่ะ ก็สิบไดีน น้ำมันจะละลายเร็ว แล้วนี่ก็เป็นฝุ่นกระจายนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเช้านี่
ก็มีกินหอนไม่ได้ก้าว
แม่นบอฉันว่าอยู่ว่ามันไป <laughs> มาก็ช้ำแล้วแต่ละมือ นี่ค่ะ ออกแดดไม่ได้นะคะเรายังไม่ได้ใส่เสื้อผ้ายังไม่ใส่แมสนี่เทลงแล้วก็เธอแล้วเสร็จแล้วก็ไปเอาเอ็มมาใส่อีกสัก2 คู่เด้อ นี่ ไม่ไหวไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวค่ะถอยทับก่อน ไปยืนอยู่ตรงมุมไม่ต้องสงสารแล้วเขาอยู่ในน้ำเขาไม่ตายง่ายหรอกนกตัวใหญ่นะเมื่อเธอขโมยมาจับ โอ้ยเป็นสาวมือสาวนี่จริงๆสาดทั้งไอ้ ไม่ต้องผสมน้ำก็ได้ แต่เราบอกว่า ดูบางจาก YouTube บางท่านก็บอกว่า ถ้าผสมเขาเพิ่งรู้ว่า มันไปกับไอ้ นกเนาะ แมนความเธอว่าถูกต้องถูกต้อง นี่บ่นี่คือสกายค่ะ เราจะถอยทับเข้าบ้าน เรามาชมบ่อใหญ่กันดีกว่า นี่ในบ้านของเราก็จะสกปรกนิดนึง นี่ อะไรอีกคะ นี่ไงคะดีไหมคะดีมากเลยค่ะวันอังคารวันจันทร์เธอจะซื้ออาหารมาเธอก็ มาลงอีกกระสอบหนึ่ง รอดูนะคะ นี่คือสกายค่ะ เราจะถอยทับเข้าบ้าน เรามาชมบ่อใหญ่กันดีกว่า นี่ในบ้านของเรา ถ้ามีเชื้อโรคก็มี EM แล้วก็ วันนี้อยู่แล้วสันกะเลาะหล่องอยู่สันก็ไม่ได้แม้นว่าสิอยู่บ้านตลอดเวลาได้เธอฉันก็ไปไปมาเสาร์อาทิตย์ฉันก็ไปหายายเพิ่งมานี่แหละ แล้วเธอ ได้อยู่นะ ลง3ไปเลย วันจันทร์ เธอว่าสิได้ขายเดือนใดละป้าคอยหิวข้าว อดทนจ้าคุณค่ะ
ลงก่อนลงตัวก่อน
อดทนก่อนได้อยู่นะ ลง3ไปเลย วันจันทร์ หรือเป็นด่างอะไรของเขานี่แหละค่ะ แต่รู้แต่ว่าปรับสภาพน้ำแล้วดีขึ้นปลาก็หายใจ สะดวกขึ้นนะคะนี่ค่ะวิธีการน้ำเข้าไป มันมาก็ช้ำแล้วแต่ละมือ นี่ค่ะ ออกแดดไม่ได้นะคะเรายังไม่ได้ใส่เสื้อผ้ายังไม่ใส่แมสนี่เทลง